คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe นะครับ กับผมมาร์ท เอกภพครับ วันนี้ คืนวันอังคาร ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ มาอัปเดต ชีวาภิบาล Weekly Report นะครับ อ่าเป็น อ่าคล้ายๆจดหมายข่าวนะครับ track ในแต่ละสัปดาห์มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวกับงานดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะยาวและผู้ป่วยระยะท้ายบ้างนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับในวันนี้มีประเด็นข่าวนโยบายนะครับก็ ทาง กองทุนววนร่วมกับสำนักวิชาการสาธารณสุขครับเปิดรับข้อเสนอโครงการวิจัยและนวัตกรรมอันนี้ก็เปิดรับได้หมดเลยนะครับรวมทั้งงานชีวาภิบาลด้วยนะครับ ใครสนใจก็ มาตามมาดูได้ในลิงก์ที่เป็นจดหมายข่าวนะครับอยู่ใน ดีเทลนะฮะของพอดแคสต์ ชิ้นนี้นะครับ มีเรื่องของการอัปเดตนะ นโยบายมะเร็งรักษาทุกที่นะครับก็ต้องไปต่อ มีเรื่องของวัดครับที่ขึ้นทะเบียนกุฏิชีวาภิบาล ก็โปรโมทกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ปรากฏว่ามีมูลนิธิและวัด จำนวนแปดแห่งแล้วนะครับที่ขึ้น เป็นสถานบริการ ดูแลผู้ป่วยระยะยาวระยะท้ายตามมาตราสามพรบสปสชนะครับก็คือเป็นการจัด บริการร่วมกันนะครับรายละเอียดมีวัดอะไรบ้างแปดแห่งนะครับก็ ไปดูได้ในนี้นะครับ มีเรื่องของ โครงการพาหมอไปหาผู้ป่วยนะครับก็ อัปเดตกันนะ อันนี้เป็นข่าวนโยบายนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะคู่มือครับคู่มือวันนี้ สัปดาห์นี้ครับไม่ได้มีออกใหม่ก็ เป็นการแทร็กย้อนหลังนะครับว่ามันมีคู่มือการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองที่ออกโดย กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับก็จะเน้น ในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะฮะ มีแนวทางและมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยที่บ้านครับหรือว่า Home Ward เป็น คู่มือที่อัปเดตฉบับที่สองนะครับโดยกรมการแพทย์ ฉบับฉบับแรกมีออกมาปีที่แล้วนะครับ ฉบับที่สองก็อัปเดตช่วงพฤษภา ปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีงานประชุม Service Plan ระบบสุขภาพปฐมภูมินะครับ ก็อัปเดตเกณฑ์คุณภาพกันก็มีเกณฑ์หนึ่งเป็นติ่งเล็กๆนะครับที่ เกี่ยวข้องกับการเยี่ยมบ้านดูแลผู้ป่วยระยะยาวและระยะท้ายนะครับก็เป็นงานหน้างานหนึ่งของ ระบบสุขภาพปฐมภูมิหรือว่าสปสชนั่นเองนะครับ มีคู่มือแนวทางการพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรโรงพยาบาลโดยใช้ระบบดิจิทัลนะอันนี้ยังไม่เจอ ประเด็นชีวาภิบาลเท่าไหร่นะครับ มีคู่มือแนวทางจัดการยาด้าน Service Plan สาขามะเร็ง และสาขาสุขภาพจิตและจิตเวชนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้ไปถึงผู้ป่วยระยะท้ายนะครับ แนวทางการพัฒนาระบบโรงพยาบาลเสมือนจริงหรือว่า Virtual Hospital นะครับ Telemed นั่นเองนะก็มีแนวทางออกมานะครับก็ยังไม่ได้มีการแนวทางในการใช้ Telemed กับงานผู้ป่วยดูแลที่บ้านนะติดเตียงนะครับ มีบทมีแนวทางนะครับที่เขียนออกมาโดย สถาบันวิจัยและพัฒนาชุมชนกรุณาครับก็ ออกข้อเสนอแนะนะครับว่าบทบาทของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและอำเภอ ในการพัฒนาระบบชีวาภิบาลนะครับเชื่อมโยง การดูแลระหว่างโรงพยาบาลและชุมชนควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็เขียนแนวทางขั้นตอนออกมาเป็นข้อเสนอนะครับก็ได้รับ การอนุเคราะห์จาก เจ้าหน้าที่สสจนะครับเขตเก้ามาช่วย ดูช่วยตรวจด้วยนะครับนี่ก็เป็นแนวทางออกมาหลายเล่มนะแต่ว่าประเด็นที่ตรงๆก็อาจจะยังมีน้อยอยู่นะครับ มีเรื่องของ เรื่องเล่าชีวาภิบาลนะครับก็พบว่ามันมีการเคลื่อน การขับเคลื่อนการบริหารยาในกทมนะครับมีการประชุมไปนัดหนึ่งก็ได้ ทราบข่าวว่าเคลื่อนไปด้วยดีนะครับก็คือ ในช่วงปลายปีนี้ก็จะมี กฎหมายนะฮะที่ช่วยให้สำนักเภสัชกทมเนี่ยนะฮะเป็นเอเจนต์นะซื้อยา กลุ่มโอปิออยด์นะฮะแล้วก็ขยาย กระจายยาไปตามศูนย์บริการสาธารณสุขนะเพื่อให้ผู้ป่วย เรื้อรังผู้ป่วยระยะท้ายครับมียามอร์ฟีนใช้ในชุมชนระหว่างนี้ก็จะ วางแผนการ การฝึกอบรมทักษะการใช้ยากลุ่มนี้นะครับให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ สาธารณสุขใน Health Zone ทุกๆโซนนะครับ มีเรื่องของ ทาง บทความนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดูแลแบบประคับประคองนะครับก็เขียน โดยทาง The หนึ่งศูนย์หนึ่ง World นะครับผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วตามไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ มีเรื่องของ Integrative อีสาน Medicine ครับ นะก็พูดถึง โรงพยาบาลรัฐด้านประคับประคองนะครับที่ปรึกษาหมอพื้นบ้านแล้วก็ศาสตร์แพทย์แผนปัจจุบันไว้ด้วยนะครับ อันนี้บทความนี้น่าสนใจยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวอ่านแล้วจะกลับมาสรุปนะครับ มีเรื่องของ Group Read ครับ คุยกันเรื่องเศรษฐศาสตร์ กับการ ดูแลแบบประคับประคองนะครับผมก็เคยเล่าไว้ใน รายการ Sit and Observe แล้วนะครับก็สามารถตามไปดูได้ในจดหมายข่าวชิ้นนี้นะครับ มีสื่อชีวาภิบาลนะครับก็มี มีเปิดศูนย์นะเวชศาสตร์เขตเมืองราชพิพัฒน์นะครับก็ เปิดตัว บริการนะครับที่รับการปรึกษารับการปรึกษา ให้กับ ครอบครัวและผู้ป่วยนะที่อยู่ที่บ้านนะก็เปิดสายด่วนเปิด โรงพยาบาลออนไลน์นะครับก็ตามไปดูไปใช้บริการได้ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ โรงพยาบาลสงฆ์ครับจัดงานประชุมวิชาการหัวข้อชีวาภิบาล สร้างสุขภาวะพระสงฆ์ไทยนะครับก็ ทำเปิดการประชุมไปนะครับเรียนรู้กันเรื่องนี้นะช่วยกัน ให้ความรู้เรื่องนี้กันในช่วงปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่ก็เก็บตกนะครับ ในการทำงานในภูมิภาคต่างๆก็อาศัยทอดพระป่านะครับพัฒนากุฏิชีวาภิบาลเนาะ อันนี้มีอยู่ที่ภูเก็ตนะครับที่ สุราษฎร์ก็มีนะนะครับ ส่วนปกครับก็ ปกจดหมายข่าว ชิ้นนี้ครับสื่อถึงกิจกรรมที่ จัดขึ้นอย่าง ยาวนานนะครับเดือนกว่าๆมีนิทรรศการ ชุมชนกรุณากาฬสินธุ์นะครับชื่อ Voice of the Voiceless นะครับ ก็มีนิทรรศการภาพถ่ายนิทรรศการศิลปะแล้วก็มีอาสานำชมนะฮะที่ คอยนำชมอยู่ที่หอศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ เอาคอนเซปต์วงล้อมแห่งการดูแลครับมาพัฒนามาเป็น เป็นชิ้นงานศิลปะนะครับ ทั่วทั้งหอศิลป์เลยนะครับในชั้นหนึ่งก็จัดแสดงแล้วก็แวะไปอ่านได้นะครับ บทความนี้ก็พาทัวร์ค่อนข้างละเอียดอยู่นะฮะแต่ว่ายังไม่ละเอียดเท่ากับไปเดินแล้วก็ไปใช้ตา เนื้อไปใช้หูฟัง กับผู้เกี่ยวข้องนะครับคนที่นำสมนำชมในอาสาในนิทรรศการ ชิ้นนี้นะครับตามไปชมได้นะครับ ก็ กุฏิชีวาภิบาลฉบับนี้มาร้อนแรงมาหลาย พื้นที่นะครับทั้งที่พิจิตรนะฮะ ที่โรงพยาบาลเลย ที่จังหวัดยโสธรก็มีนะครับ นะ ไปกันนะครับพระสงฆ์ช่วยกันนะครับดูแลพระกัน ญาติโยมช่วยด้วยนะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับ มีข่าวฝึกอบรมครับก็มีหลายหลายที่อีกนะนะฮะก็ยังคงช่วย ทางสมาคมบริบาลผู้ป่วยระยะท้ายครับประชาสัมพันธ์อยู่นะมีประชุมวิชาการในช่วง กลางเดือนนี้ครับ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนะครับหัวข้อ Thailand Towards Aging Society นะครับมาพูดถึงงานดูแลแบบประคับประคอง ในสังคมสูงวัยนะครับ มีงานมหกรรมคุณภาพด้วยนะวันศุกร์ที่สามสิบสิงหานะครับก็จะคุยกันเรื่อง การดูแลอย่างมีส่วนร่วมครับเด็กและครอบครัวป่วยวิกฤตวาระช่วงท้ายของชีวิตนะฮะที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับตามไปลงทะเบียนไปดูลิงก์ได้นะครับแล้วก็ยังคงมีการ ประกวดเรื่องเล่าจากใจแล้วก็โปสเตอร์นะครับการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคอง ก็เตรียมเนื้อหาไว้สำหรับการประชุมวิชาการศิริราช Palliative Care Day ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงพฤศจิกายนนี้นะฮะออกเตรียมไว้หลายเดือนนะครับ มีเรื่องของประชุมวิชาการ เอช เอ Forum นะครับก็ ส่งประเด็นเข้ามา เรียนรู้กันได้นะครับ จะมีที่ภาคเหนือ เอา กิจกรรมเยอะนะเนี่ยนะครับ มีกลุ่มครับอันนี้ผมนำอ่านหนังสือนะครับกลุ่มอ่าน หัวข้อระบบความตายนะครับอ่านรายงาน ที่ชื่อว่า Lancet Commission on the Value of Death นะครับก็จะ อ่านกันในวันที่สิบสองสิงหานี้ครับเวลา หนึ่งถึงสอง ทุ่มนะครับก็ไปดู แล้วก็ไปดาวน์โหลดเนื้อหามาอ่านก่อนได้เตรียมที่จะพูดคุยกันนะครับนี้เป็นชีวาภิบาล Weekly Report นะครับที่เราจะ พยายามทำกันทุกๆสัปดาห์นะฮะรวมข่าวสารความเคลื่อนไหว คู่มือนะครับเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะยาวระยะท้าย สรุปกันให้ฟังนะครับแล้วก็ใครสนใจเรื่องไหน ตามไปติดตามอ่านดูนะครับไป สมัครนะครับหรือว่า ศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่อยู่ใน ดีเทลของพอดแคสต์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม Sit and Observe ในค่ำคืนนี้ครับพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ